นี่มึงกลับไปมึงตัดเชือกเลยนะ
ปู่เขาจะ
ปู่เขาไม่ยอมมาเขาเครียดมึงระวังหวยตัวนี้ให้ดีนะสองเจ็ดเจ็ดสองหวยลาววันนี้นะ เขาให้มึงมานั่งทำไมไม่นั่ง แล้วทำไมให้ร่างขอครูใหญ่ลูกเมื่อคืนเนี่ยลูก
นั่น
แล้วเขาไม่รู้เขาแล้วเขานั่นเองผมไม่รู้แล้ว
นี่มึงกลับไปมึงตัดเชือกเลยนะ
ครับตัวไหน
เมื่อคืนนี้เขามาให้ใหม่ลูก
เขามาให้ใหม่
สามตัวเลยลูก
แต่ แต่ตัวที่ตาให้ไปนี่ไม่ไม่เข้าแล้วใช่ไหมนี่ เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยลูก
เอาแล้ว สัญญาตกลงกันว่ารถแห่อะไรจะเป็นยังไงเนี่ย
ให้ใหม่เดี๋ยวมึงไปตัดเชือกนะปู่จะดีลูกเครียดอย่างคักเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เขาว่าไง
ทำไมต้องไปขอ
ไม่มา
ร่างทำไมต้องขึ้นครูใหญ่เลยเก้าขวด หวยเก้าหวี
ผม ผมไม่รู้
นี่มึงไปตัดเชือกนะงวดสุดท้ายเดี๋ยวกูจะตามไปนู่น นี่ปู่ไม่ยอมมา
ครับ
อืมปู่ทำไมไม่มาเมื่อคืนยังมา
ปู่ทำไมไม่มา ถ้าปู่มาให้ก็อีกคนนึงก็จบนะ
แต่ตัวที่ตาเซให้เมื่อคืนเนี่ยไปแล้วใช่ไหมนี่
มันไปตัวเดียว
เนี่ย
มึงจะไปนี่มึงจะนั่งไหมตัดเชือกไหม วันที่มึงลงนะ มึงลงงวดแรก มึงเปิดทีนะเปิดบุญบารมีเปิดโชคเปิดลาภ
ปู่เขาจะ
ปู่เขาไม่ยอมมาเขาเครียดมึง
ปู่จะลงไหมแล้ว
ลงที่เขาไม่มาเนี่ยเขาเครียดมึงรับปากว่าจะมานั่ง มึงให้ร่างนั่ง
ไม่ได้รับปากว่าจะมานั่งเลยเนาะผมไม่ได้รับปากว่าจะมานั่ง
อืม
ไปเลย ก็มีกล้วย มีน้ำแดง แล้วก็เหล้าสีให้ขึ้นให้เขามึงทำวันตัดเชือกเลย มึงเต็มตัวแล้ว ล่างจะให้แค่สองตัวล่างกับพวกเด็กน้อย จะจูงกันเจ็ดงวดมึงเอาตัวใหญ่ลูกเดียวนี่มึงงวดแรกมึงก็ได้เลยเนี่ยทำลงอ่ะ มึงรับมาเต็มที่แล้วมึงเต็มตัวแล้ว วันที่สิบห้า มึงทำเลย ทำที่บ้านมีเหล้าสี ขึ้นครูใหญ่เลยนะขึ้นครูใหญ่เขาแล้วมึงนั่งนี่มึงต้องไปตัดชุด ชุดสีอย่างที่พ่อนุ่ง สีแบบเนี้ยเนี่ยแบบกระเป๋าเนี่ย มึงนั่ง มึงโปรดงวดแรกให้เขาเลย ถ้ามึงนั่งยังไงมึงก็ได้สามตัวเดี๋ยวล่างกับเด็กน้อยให้เลขล่างกัน นี่ปู่ไม่ยอมมาเขาเครียดที่มึงไม่นั่ง อืม ตายายเขาก็พร้อมเพรียงกันเดี๋ยวเขาก็จะไปจะเชิญเขาไปบ้าน ไปให้ที่โน่นเลย มึงไปเปิดโน่นเลย เปิดแล้วก็โทรมาให้เขา มึงมานั่งเลยวันที่สิบห้า
ครับ
ประมาณ ปู่จะนั่งเข้าถ้ำ ประมาณ ทุ่มนึงแล้วสองทุ่มทำเลยแต่ต้องขึ้นกล้วยเก้าหวี เหล้าธรรมดาครูใหญ่นี่มีกล้วยเก้าหวีมีมะกอเก้าลูกมีผลไม้เก้าอย่าง มึงจะจัดของใหญ่เลยไหมครูมึงงวดแรก ถ้าเหล้ามันเก้าขวดเนี่ยมันก็จะหลายเงินเนาะ
ครับ
อาปูให้เอาเบียร์ขวดหนึ่งเหล้าขาวขวดหนึ่งเหล้าสีขวดหนึ่งกล้วยเก้าหวีมะพร้าวเก้าลูก แล้วก็ผลไม้เก้า อย่างละเก้า มึงจดไปเลยแล้ววันตัดเชือกมึงนั่งเลย ยังไงมึงก็จะโปรดเขามีบุญบารมีมาแล้วแต่มึงไม่ยอมเปิด หาซื้อกันไปเลยวันที่สิบห้ามึงเปิดเลย
กล้วยเก้าหวี
กล้วยเก้าหวี มะกอสุก มันมีไหมเนาะ
รวมกันนะ
ไม่รวมอย่างละเก้าหมด
แต่ละเก้ามันหายากเลยไม่ใช่มันไม่ง่าย
อืม
กล้วยเก้าหวี
งั้นก็เอาไอ้เปิ้ลเก้าเอาไอ้นี่เก้า
กล้วยเก้า
กล้วยเก้ากล้วยขึ้นให้ได้นะเก้าหวีเอาให้ครบ กล้วยเก้า เหล้าสีขวดหนึ่งจากเก้าขวดแล้วก็เบียร์ขวดหนึ่งเหล้า เอาเหล้าขาวสี่สิบขวดใหญ่ กูเครียดมึง กูให้แล้วสามตัวหางเดียว มึงบอกว่าจะมาลงกูบอกว่าให้เอาชุดขาวมาให้มึงลงให้มึงโปรดห้องเต็มตัวแล้ว ยายตาเขาก็นั่งรอกู อืมที่กูไม่ยอมมากูไม่ยอมลง มึงระวังหวยตัวนี้ให้ดีนะสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยเลขล่างเนี่ย ระวังให้ดี นี่ยายให้ไปหางนึงใช่ไหมสองหกหรือสองเก้า
เก้าสอง
เก้าสองเก้าก็หกตัวเดียวกันมึงระวังให้ดี เดี๋ยวจะให้ล่างนี่ให้คู่กับเด็กน้อยจะให้ล่างเจ็ดงวด จะจูงกันไปก่อนมึงก็ให้ไปยาวทั้งสิบงวดเลย งวดแรกมึงเปิดเลยวันที่สิบห้าตัดเชือก แต่ปู่มาเขียนให้เมื่อคืนนี้แล้วที่กูนอนอยู่ตรงเนี้ยมาขอ ไม่ยอมลงไม่ยอมมาคิดได้ไหม
ได้
เดี๋ยวข้าวเองล่างมึงเพราะมึงเต็มตัวแล้วมึงไปรับมาเต็มตัวแล้ว แล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้ดอกไม้นี่เอาใส่ถาดแบบนี้นะเอาพวงมาลัยกลมๆอ่ะ เอาใส่ถาดอย่างเงี้ยถาดหนึ่ง แล้วก็ตั้งไปแจกัน มึงนั่งกลางแจ้งนะ
แล้วดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้เดี๋ยวให้ล่างเขาจัดเขารู้ เขาขึ้นไปเห็นหมดแล้วที่ขบวนเมื่อคืนเนี้ย ที่ปู่เครียดไม่ใช่โคโก้โคมึง อืม มึงลงจ้าลงให้เต็มที่เลย โปรดเขาซะ โปรดโชคโปรดลาภโปรดบนบารมีให้เขาซะ ให้เขาทุกๆคน วันที่สิบห้าตรงกับวันอะไร อย่างล่างนี่ก็ขอเอาง่ายๆแต่ล่างไปขอครูใหญ่เมื่อคืนเนี้ยเป็นของลูก ขอให้ลูก ที่เอาหวยไม่อยู่แล้วปู่ก็เครียดที่ลูกไม่ลงเอง โปรดเขาซะ ถ้าอยากจะหารถแห่มาเล่นเนี่ยเขาก็มาได้ถ้าถูกกันเยอะๆหัวหมูก็มาเลี้ยงได้เก้าหัว ของอะไรอ่ะเพราะร่างสองคนนี่กล้าทำอยู่แล้ว วันที่สิบห้านั่งเลี้ยงตอนเช้าตอนประมาณ สามสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าวันที่สิบห้างวดเนี้ย ถ้าถูกหวยแล้วสามตัวเลี้ยงใหญ่เลย ตาให้ไป ล่างขอศูนย์ ศูนย์ห้าหก หวยลาววันนี้นะ ศูนย์ห้าหก ตัวห้าหกนี่มันจะออกนะ
อืม
ตัวเดียวเนี่ยลูก จะกลับไปอีกลูกศูนย์ห้าหก หวยลาวนะแทงกัน ถ้าได้หวยลาวก็วันที่สิบห้าตัดเชือกเลย
เมื่อวานนี้ เจ้าพ่อเขาใหญ่ก็ให้เลย
ให้ตัวไหนลูก
แต่มันเป็นเก้า เก้าห้าหก
โอ้ตัวเดียวก็ของตา อ้าววันเลี้ยงตายายสามคนนี้จะไปช่วยที่โน่นด้วย งวดแรกนี่ระวังกันดีๆนะยังไงก็ออกของปู่เนี่ย โอ้ของเก้ามันก็
ล่างเขาจะรู้ไหมเนี่ย
เอาเอาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ลูกเอากล้วยครบเก้าหวี เหล้าสีขวดหนึ่งสี่สิบขวดใหญ่ เบียร์ขวดหนึ่งเอาเบียร์สามได้ไหม เอาเบียร์สาม เอาเหล้า เหล้าสี่สิบขวดใหญ่แล้วก็เหล้าสีขวดหนึ่งกล้วยเก้า แล้วผลไม้รวมเอาง่ายๆนะ เพราะมันจะหาซื้อยากลูก ผลไม้รวมถาดใหญ่เลย แล้วก็ดอกไม้ ใส่ถาด ดอกดาวเรืองกล้วยไม้พวงมาลัยกลม ขึ้น ให้ปูนุตรินก่อนแล้วก็ขอเลย งวดแรกยังไงก็ต้องให้ถูกลูกตัดเชือกวันที่สิบห้า ธรรมดามันต้องมีไก่สองตัวนะมีหมูเป็ดเก้าตัวที่ของพ่อ จะเอา เอาเป็นวิธีก่อน เดี๋ยวล่างกับเด็กน้อยจะให้ล่างแต่ยังไงก็ ปู่ว่าออกลูกเจ็ดสองเนี่ยลูก
ล้างก็จัดเองใช่ไหม
ล่างเดี๋ยว ก็เด็กน้อยเขาจะเยอะเขาจะนั่นกันเอง
ไม่ของพวกนี้เขาจะจัดเอง
เจ็ดสองหกสองนี่ยังไงก็ออกลูก แต่กลัวจะเป็นเจ็ดสองนะ ดีไม่ดีจะอั้นเลยลูกหวยตัวเนี้ยลูกเจ็ดสองเนี่ย มันเป็นของในพวกในหลวงลูก โอ้จะให้ไปหาไอ้น้อยทำไมไม่มาเขียนไอ้น้อยทำไมไม่ให้เลขลอตเตอรี่ตัวหน้าตัวหลังไว้น้อเนี่ย
ไม่รู้มัน เมื่อคืนนี้มันมาอยู่
นี่กลับหมดแล้วลูกไม่มีสักคนลูก พากันกลับหมดแล้ว
กลับเมื่อคืนนี้เรา
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
สิบเก้า
ในบ้านให้ไว้มั่งอย่างสามตัวบนนี่ลูก
ยังยัง
ให้ตะล่างเขาไว้
ครับ
ไปเปิดเลยลูกเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีงวดแรกของลูก เดี๋ยวสามตัวมันจะออกที่บ้านปู่มันจะย้อนมาอีกเดี๋ยวปู่จะให้แล้วสองงวดสามตัวตัดเล่นให้ดี
เวลาว่ะ
ไว้ลาวปู่จะย้อนมาอีก อย่างนั้นพวกลูกไม่มีทุนกันลูก เอารู้แล้วใช่ไหมลูกเนาะแค่นี้นะลูกวันที่สิบห้าลูกโค้งสุดท้ายลูกต้องนั่ง เอาสามตัวให้ได้ลูกหางเดียว ระวังเจ็ดสองสองเจ็ดสองนะระวังให้ดีเจ็ดสอง หกสองตัวกัน แค่นี้เนาะ สาธุสาธุขอบุญบารมีตายาย ลาเพยายมีขอวันที่สิบห้าโค้งสุดท้ายขอเชิญตัวพวกยายไปบ้านเด้อเรื่องใหญ่ที่นั่นขอไปถ้าบุญบารมีมีจริงตายายเมื่อคืนนี้มาบอกแล้วว่าร่างของปู่นจรินไม่ยอมมาเขาเครียด ขอให้ไปเปิดโค้งสุดท้ายที่โน่นถ้าลูกถูกสามตัวสองตัว ลูกจะมาขอหารถแห่เล่นที่นี่แล้วจะเล่นที่บ้าน จะมาทำให้ตายายชูหน้าชูตาให้ได้สาธุสาธุขอให้ตายายไปเด้อสาธุ จับลูกขอหวยลาวก็ได้
ตัวเดียวกันเลย
ศูนย์ห้าหก
อืม
แล้ว